ขอเสียงรวมทุกๆสโมสรทั้ง12สโมสร ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปลากด โอ้โหมันต้องอย่างนี้ฮะการกีฬาวันไร
ประจำปีงบประมาณ 2569 รวมทั้งงานแถลงข่าว แล้วก็พิธีเปิดการแข่งขันฟุตบอลเยาวชน ในคลองบางปรากฏลีก U12
ได้ท่านก็ต้องทำได้ นี่คือสิ่งที่เราหวังแล้วก็เราจะทำมาตรฐาน ดีๆเอาไว้เพื่อให้
เห็นสื่อมวลชน เห็นพี่ๆนักข่าว ถามว่าภาพนี้มันเคยเกิดขึ้น10 กว่าปีที่แล้ว ตอนที่ผมเป็นนายก ครั้งก่อนหน้านั้น
มีผู้สื่อข่าวหลายๆสำนักนะครับมาเป็นสักขีพยาน
แต่ละทีม Academy แต่ละสนามเนี่ยก็ดูแล้วให้ความสำคัญมากแล้วเราเอง
รับด้วยความรักนะครับความอบอุ่นนะครับไม่ต้องตื่นเต้น
มีนักเตะสโมสรละ 15 คนนะพร้อมโค้ชเราจะดำเนินการโครงการ เริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนครับเป็นโครงการฟุตบอลแบบลีกครบกันหมด เชื่อว่าเกมการแข่งขันคงสนุกเร้าใจสุด
อย่างเป็นทางการ โอ้โหเพชร ต่อไปครับทีมนี้ถ้าไม่ดังเดี๋ยวเจอครับเจอของ